รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี กระชับความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย แลกเปลี่ยนข้อมูลและแนวทางการประชาสัมพันธ์ เครือข่ายข่าว 9 ราชมงคล RMUTT News Center
วันที่ 7 ตุลาคม 2568 สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz โดยรองศาสตราจารย์ ดร.กุลกนิษฐ์ ทองเงา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุ พร้อมทีมผลิตรายการและข่าว ได้จัดการประชุมผ่านทางระบบออนไลน์ Zoom Meeting กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย โดยมีคุณอุทัยวรรณ ชาลีผล หัวหน้างานประชาสัมพันธ์ สำนักงานอธิการบดี และคุณธนากร สิทธิสาร นักวิชาการโสตทัศนูปกรณ์ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย RUTS Radio 97.50 MHz เข้าร่วม การประชุมในครั้งนี้ถือเป็นการกระชับความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงานด้านเครือข่ายข่าว 9 ราชมงคล RMUT News Center ได้สร้างการรับรู้แลกเปลี่ยนแนวทางในการเผยแพร่ข่าวสารของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ผ่านช่องทางต่างๆ ของสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ทั้งในรูปแบบของการรายงานข่าวราชมงคล RMUT News ออกอากาศในช่วงข่าวต้นชั่วโมง ทาง FM 89.5 MHz เวลา 10 นาฬิกาและ 17 นาฬิกา และบนแพลตฟอร์มต่างๆ อาทิ เว็บไซต์และ TikTok รวมทั้งการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร กิจกรรม โครงการ แนวนโยบาย ผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่น่าสนใจ ในรายการต่างๆ ของสถานีวิทยุ อาทิ รายการ RMUT Talk รายการที่นี่ RMUT รายการ Open Area หรือสปอตประชาสัมพันธ์ ติดตามข่าวสารของเครือข่ายข่าว 9 ราชมงคล RMUT News Center ได้ทางเว็บไซต์ www.radio.rmutt.ac.th และ TikTok RMUT Radio อาทิตยา ปกทานัง ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ